มาจ้ามาจ้ามื้อนี้สิกินก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นสดนะจ๊ะเนาะก๋วยเตี๋ยวเส้นสดนะจ๊ะเด้อน้ำส้มค่ะน้ำส้มปั่นเองเฮ็ดเองมีหมูแดงพร้อมนะคะแล้วก็ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นเนื้อกินกับหมูหมูแดงก็เทลงไปโลดค่ะพี่น้องค่ะน้ำส้มค่ะน้ำส้มออกเปรี้ยวถั่วนะคะบักถั่วถั่วลงไปชอบถั่วหลายๆเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำพี่น้องค่ะอืมแล้วก็น้ำตาลค่ะพี่น้องมักหวานค่ะมักหวานน้ำตาลเห็นบ่ค่ะมันจะแซ่บบ่บัดนี้บ่ได้ปาดโธ่เส้นอืมซิมมันก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะอืมเหลือน้ำปลาและน้ำโปะลงไปด้วยหอมซอยค่ะเป็นมีแห้งนะอีแม่แต่ใส่เส้นหลายก็หิว
Take curry, curry, curry. I take curry, curry, curry.
เริ่มเปิดกว้างจนจะอิ่มแล้วการกินไม่ตั้น
ฮะว้ายทำไมก๋วยเตี๋ยวเหมือนมันตายแล้วอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวมันอืด
เออ มันเป็นอืดอ่ะ
มันเอิดมา
ว้ายไม่กล้าโชว์คุยจะไปโชว์อย่าอัดโชว์เขาอาย
กินไหมเนี่ย
อายเขาบอกบอก
ไอ้ได้เส้นสดนะนี่มึงเนี่ยเส้นสด
อันนั้น beef ป่ะ
ได้แต่ว่าอันนี้หมู
Yeah, but you can't just mix my food, bro.
อืมน้ำมาค่ะพี่น้องกินน้ำกัน
คนบ้าก็คุยคนเดียว แล้วกินผักอะไรเป็นกะละมัง
อืม
อ่ะป้อนป้อนไอ้เหี้ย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 เหมือนป้อนวัวเลย อ่ะถึงถึงโต๊ะ
มีคนบ้าอยู่แถวนี้พี่น้องเอ็กโน่ไปหมูแดงแซ่บอยู่เพื่อนสาวเฮ็ดมาให้หิวหลายกินมาหมดมันนี่ความตะกะข่อยมันดูอืมเดี๋ยวอร่อยจะแซ่บอยู่
เปลี่ยนชื่อช่องไปแล้ว
อร่อยแม่โปรแซ่บเด้อเรียกมาไหม
แซ่บปานใดอยู่ปาดเส้นคือเละแท้แม่
จังมาแล้วขนาดเส้นสดนี่เนี่ยกูลวกแป๊บเดียวเองมันก็เห็นกู
หืม
กูลวกในตะกร้าเอา
เหนียวอยู่
เหนียวอยู่แต่
แต่ว่าหักเละบ่แม่นมาโดนหรอก
จัก ของเขามาจากเมืองไทยธรรมดาเนาะสู กินจัดเต็มแล้วกินคาบเดียวให้มันอิ่มไป ลูกชิ้นแดงก็บ่กินหลายอยู่นี่ มันแตงที่ใกล้น้อยบ้านเฮา ผักอีหิน เผ็ดภาษาใจแล้วเสียหากะปิมากินนี่กลับกันนะ
โหระพาเจ้าซื้อคือบ่เอามากิน
โอ้ผักแพงหมดเจ้
มันเน่าหมดแล้วบ่
ผักแพงกว่าเขาก็ก๋วยเตี๋ยวอืมมันก็เขาเอาผักเทียมพี่น้อง เริ่มผักแพง
โหระพาน่ะ
ได้ผักแพงไข่ก็มี ซื้อกินเน็ตพี่น้องเอ้ยอยู่นี่มึงดูกำเท่านี้กำแล้วอ่า พ่อแดว่าปูอ่าสองปอนด์ปอนด์ละสี่สิบเนี่ยแปดสิบปอนด์พี่น้องผักแพรวเท่านี้ละนี่นี่นี่แปดสิบปอนด์นี่เนี่ยข่อย ห้าคืนขวบมันนี่ ไปสิปลูกเองเด้อข่อยเดี๋ยวข่อยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ไปสิปลูกเอง
ซื้อบ้านใหม่ก็ปลูกเองตัว
แล้วไปหากะปิกินกับกัน กะปิจ๋าอยู่ไหนเนาะทำไมมันรกจัง
ซื้อบ้านใหม่ก็ปลูกเอง
ไปหาปลาฝ่าก็ต้องกินมันดอก โคกโพดค่ะคั่วข่อยหกหกหกหาบ่พอกะปิ มากินมันดอกเดี๋ยวความดันขึ้นมันเข้ม กินผักแพรวนี่แหละนี่ของ แปดสิบปอนด์โพดโพดบ่พี่น้องยายป่นกับปลูกได้อยู่แต่ว่าบ่มีเวลาเฮ็ดแต่งาน
ซื้อบ้านใหม่ก็ปลูกกินเองไม่ที่มีทาง
เดี๋ยวรอข่อยซื้อบ้านอยู่อังกฤษก่อน ข่อยจะปลูก
ซื้อบ้านเนี่ยเอาบ้านไง
เอาสวนไง
แต่เอาที่หลายๆ <laughs> ไว้ปลูกผัก
เอาสวนหลายกว่า บอกสั่งไว้แล้วสั่งผัวไว้แล้วว่า บ้านต้องมีสวน
หมองนอนสร้างมัน สวนหลายๆ
ห้องนอนต้องมีอยู่แล้วบ่ต่ำกว่าสอง อืม อืมแซ่บของไผ่หรอกวะ เข้ากันดีอยู่ มาใส่สุรสด้วยเนี่ยลืม อันนี้ผักหินกับซื้อเขากินพี่น้องอืม จำเท่านี้กับสี่สิบปอนด์เนี่ย เนี่ยซ้ำเนี่ยสี่สิบปอนด์เนี่ยผักกาดเนี่ยเนี่ย ปวดโพ่เนาะ ผักแพ้วกินอยู่ข้ามเดียว สองข้ามกันหมดละ ก็สิก็เขาว่ากินหลายก็สิแบ่งไปกินกับซุปหน่อไม้มื้ออื่น อืม เอาใส่ซุปหน่อไม้มื้ออื่น มื้ออื่นจะกินซุปหน่อไม้ ค่ะ โอ้ยอิ่มแล้วเลยมื้อนี้ เป็นตาจ้อยเป็นตาจ้อยดอกกินข้าวอิ่มเร็ว อืม อากาศร้อนร้อนอาทิตย์นี้พี่น้องอยู่อังกฤษน่ะร้อนหลาย อาทิตย์หน้าจะหนาว อังกฤษเป็นจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว คนก็เลยเป็นบ้าเป็นบอไป อากาศเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว มื้อหนึ่งมีตั้งสี่ฤดู งึดหลาย เส้นกันมันขาดไหมเดี๋ยว อืม พ่อครับ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ยายเปิ้ลหน่อยค่ะ เป็นกำลังใจขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาดูนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามพอจะได้ถูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามทุกเพจด้วยนะคะยายเปิ้ล บ๊ายบาย